เที่ยวตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาด องค์พระปฐมเจดีย์เดี๋ยวย่าจะเข้าไปงานบวชหลานชายหน่อยในหมู่บ้าน หมู่บ้านย่าเอง ตอนนี้ย่าอยู่ที่ หน้าตลาดองค์พระช่วงบ่าย ช่วงบ่ายของก็ยังขายเยอะอยู่ นี่ด้านข้างนะคะ นี่เขาจะเรียกตลาดล่าง ของก็มีขาย ตลอดทาง จะเข้าไปในตลาดกันดีกว่า อืม นี่ค่ะคือตลาดสดด้านในของตลาดล่าง ก็มีขายเสื้อผ้า อืมเท้าเด็กก็น่ารักนะ
ดีเลยด้านในของหม้อนี่เขาจะมีการเคลือบเซรามิกไว้ค่ะให้ข้าวเนี่ยติดก้นหม้อ
ร้านขาย ทั่วไป นี่ร้านของไหว้ ของไหว้เจ้า นี่เดินรอบนอกนะคะเนี่ย ไปถึงนู่นเลย
ทานได้ทุกวัยแถมมีประโยชน์ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดบรรเทาอาการตับอักเสบแก้ร้อนในกระหายน้ำเนื้อเฉาก๊วยจากหญ้าเฉาก๊วยแท้ต้องใช้ลายเฉาก๊วยการันตีคุณภาพจากทางรายการ
ร้านรูป
เฉาก๊วยแท้
นี่ถนนใหญ่นั่นคลอง วันเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย เครื่องสังฆภัณฑ์ ร้านขายของทำบุญร้านสังฆภัณฑ์ ออกมาแล้วตลาดล่างซอยหก ตลาดล่างซอยหก ส้มภูเรือ ส้มสายน้ำผึ้ง พอดีเดินมาเจอข้าวเกรียบปากหม้อแฟนซี กล่องละสามสิบห้าบาท แฟนซีจริงๆค่ะมีสีม่วงสีเขียว มีสีเหลืองสีม่วง ม่วงแก่ อืม
ทดสอบทดสอบ test one two
ดนตรีงานบวช
two three two one two two
อยู่ตรงนี้ ฟอ ฟออยู่ตรงนี้ ฟออยู่ตรงนี้ ฟออยู่ตรงนี้
two two ทดสอบทดสอบ two
กำลังกำลังจะกำลังจะมี เอ่อโต๊ะจีน ต่างจังหวัดค่ะ ต่างจังหวัดก็เป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนบ้านย่าอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนบ้านย่าอยู่ตรงนี้ ก่อนที่ย่าจะย้ายไปอยู่กรุงเทพบ้านย่าอยู่ตรงนี้พอแม่ย่าเสียย่าก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้เลย เหลือแต่บ้านน้าแล้วก็บ้านน้องสาว บ้านเกิดของย่าเองราชบุรีเนี่ยบ้านเกิดของย่า
Check one two ทดสอบ
บ้านเกิดของของ แม่
Check check one check one two ทดสอบ เฮ้ทดสอบ check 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 one check one two ทดสอบ Check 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 one check one two
วันนี้บรรยากาศดี
check
วันนี้บรรยากาศดี
check one two ทดสอบ Check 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 check. ขออนุญาตเช็ค sound สักครู่แล้วกันครับผม
นี่ค่ะ
นะ
งานบวชหลานย่า
ลูกบวชมิตร
มีโต๊ะจีน
เออมาเราดู เออปีนี้ก็
และนี่
ตั้งแต่
ก็มีดนตรี
มีนา เมษาพฤษภามิถุนาประมาณสิบกว่าคนเนี่ยที่จะบวชเนี่ย
กำลังเตรียม
เออบวชตั้งสิบห้าพรรษาโยมสิบห้าวัน อ่าไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันไม่ว่ากันอ่ะไปเดี๋ยวได้ไปรับแขกนะโยมเนี่ยนะครับ
โต๊ะจีน
อ่ะ
ซึ่ง
เดี๋ยวย่าจะพาดูอาหารโต๊ะจีน
ฝ่ายทางเจ้าภาพคือคุณสำรองคุณ
ว่าปีนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
จิรภาสุวรรณศรี
นี่พักกลับแล้ว
นะครับคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายทางนาค
วันนี้
เบนซ์
ย่าก็เลยมานั่งก่อนเลยหน้าบ้านหลานหน้าบ้านน้องสาวนี่บ้านย่า
สิบตำรวจตรีสันติสุวรรณศรี นะครับก็ได้มี
บ้านน้องสาว
การเชิญเชิญจากท่านผู้เกียรตินะครับ
อันนี้ก็เพื่อนบ้านนี่เพื่อนบ้านกัน ส่วนบ้านเจ้าภาพอยู่ด้านใน
จะได้เดินทางมา
บ้านเจ้าภาพอยู่ด้านใน
ร่วมเป็นเกียรติ
นี่ดนตรี ดนตรีอยู่ตรงนี้เลย
อนุโมทนา รับประทานอาหารกันนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เรียนเชิญ ญาติพี่น้องที่เคารพ
ถ้าจะชอบวงศิษย์หรือไม่ก็สไตล์เพื่อชีวิตนะ เดี๋ยวเชิญเจ้านาคร้องสักสองเพลงนะ ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาไหมเจ้านาคสักสองเพลงไหม โอ้เสียงไม่ค่อยมี
ไหวอยู่แล้ว
ใครอ่ะ
เสียงนาคบอกเสียงไม่ค่อยมี
ใคร
เดี๋ยวก่อนรับทิปจากพี่ชายก่อนไม่ใช่เขา
ไม่รู้จัก <laughs> ใคร
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเขาเป็นเขามีรางวัลน้ำใจให้ด้วยนะฮะ
ใครอ่ะ
เราไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับนะปุ๊บ
อ้าวไอ้ลาม
ไม่ไม่ใช่แรกนะพี่เดี๋ยวจะถามก่อนอ๋อ ไถ่เธอขึ้นมาด้วยเป็นไงล่ะ
เออ
บ้านงาน
โอ้อันนี้แรกใช่ไหมเนี่ย
บ้านงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ได้แลก
แรกแบงค์ยี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ติ๊บครับไม่ได้แรก
เขาไม่ได้แลก
บ้านงานอยู่นี่
ขอบคุณสำหรับพี่ชายด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม
นี่ บ้านงานเขาอยู่นี้จริงๆ
ผู้คนมากมายความตายก่อนครับดื่มดื่มสักนิดนึงนะ
บรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ เวลางานบวชมาก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด
เมาแล้วอ้วกเกือบตาย
พี่ชายชงเอง
ไม่เป็นไร
ย่าขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะก่อนจบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กับย่าด้วยนะคะ
พี่ๆอยู่กับเรานะวันนี้เราอุ่นใจแล้วนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับกับพวกเรานะฮะ
อย่าเป่าเด้อ
สวัสดีค่ะ
ต้องจำเป็นจริงๆนะครับเนี่ย
ออกแล้วค่ะ นาคออกแล้ว เดี๋ยวไปวัดแถวบ้าน เดี๋ยวไปวัดแถวบ้าน เดี๋ยวไปวัดแถวบ้าน
อันนี้อะไร อันนี้ช่องอะไรอ่ะ
อยู่ที่ลง ยูทูบ
แล้วก่อนนะ พี่แดงถ่ายเหมือนเราเป็นช่องอ่ะ